หนึ่งสองสาม action สวัสดีครับผมนาย PowRy G Tiger ก็สู่เกม Genshin Impact โอ้ย ตายตายเกือบลืม <laughs> เกือบลืมว่า Genshin มีอีเวนต์เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงนะครับ เห็นคลิปนี้ก็คงหมดเวลาอีเวนต์แล้วแหละนะ เออโอเคงั้นก็ทำแล้วก็อัดคลิปเป็นที่ระทึกเก็บไว้แล้วกันนะครับ ลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บชื่ออีเวนต์น่ากินแล้วกัน ระหว่างที่เอ่อคุณนั้นกำลังเดินทางผ่านท่าเรือโรแมนติไทของเมืองฟอนไทคุณกับไพมอนก็เลยได้พบกับนักวิชาการผู้ร่าเริงที่นามว่าบาซิมา รุ่นที่ห้าด้วยคำเชื้อเชิญที่เป็นมิตรของเธอ คุณก็เลยเริ่มเพลิดเพลินไปกับเกมกระดาษเออไม่ใช่กระดานแสนผ่อนคลายสุดน่ารัก อย่างเจ้าลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บ อย่างวะ นานไม่นานไม่รู้อะอ่ะแต่ก็น่าจะทันอยู่หรือมั้ง อืม แล้วเดี๋ยวจะทำอีกอีเวนต์หนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัดสองคลิปเลยนะ เออ เพราะว่าอีกอีเวนต์หนึ่งมันไม่น่ามีอะไร อืม แต่ก็อัดเก็บไว้แล้วกัน อืม โอเค ไม่น่านานอะ
風よ
เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวทำรายวันเสร็จปุ๊บก็จะไป
散れ。管理。
ไลฟ์เอ่ออะไรนะ <coughs> ลางดาวต่อนะครับ แม่เอมิลี่ <laughs> ไหนๆก็หลุดมาก็เล่นเขาสักหน่อยละกัน เออ ให้ความประทับใจเต็มสิบ เอ๊ะ อีเจได้เคยมาหรอวะ อ๋อ คุณลูกค้าที่ผ่านมาคะอย่าเพิ่งรีบร้อนจากไปสิคะฉันบาตีมา มันจะอ่านออกเสียง คือมันเป็นเมืองไม้ใช่ไหมงั้นเราออกเสียงแบบ บา บาซิมาบาบาซิมะ เออ บาซิมะ บาซิมะรุ่นที่ห้านักวิชาการจากวิชาวิทยา นักธุรกิจดาวรุ่งในแกรนบาซ่าในท่าเรือโรแมนติไทยผู้นี้ขอร้องคุณเลยนะคะ ผ่อนคลายซะหน่อยค่ะ ถ้าเกิดคุณกำลังจิตใจ เอ่อ ไม่ปลอดโปร่งแล้วก็ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วฟังที่ฉันพูดเรื่องสำคัญก่อนนะคะ ผู้เชื่ออ๋อ <laughs> กูจำได้ละ กูจำได้ละ พอเจ๊พูดประโยคนี้ปุ๊บกูรู้เลย เออ เคย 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 เคยอัดเก็บไว้ด้วยนะครับ เจ้านกกระจอกน่ารักที่สุดเลย โอ้โห ในที่สุดกูก็จำได้ละไอ้ประโยคเนี่ย เออ คุ้นๆนะครับ อ้าวจริงๆ เจ้านกกระจอกมันก็น่ารักจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่คุณบาซิแม่ ขอมาติดมาแล้วก็เรียกมาแล้วไม่มาแล้ว บอกว่าตัวเองเป็นนักวิชาการและนักธุรกิจใช่ไหมคะ ปกติเวลาพูดโดยไม่มีประโยคเงื่อนไขแบบนี้ไม่ใช่เราไม่เกิดการโต้เถียงที่รุนแรงไม่ใช่หรอคะ มันมาจากตอนอีเวนต์ อีเวนต์เมืองไม้ไม่รู้อ่ะนานแล้วอ่ะต้องย้อนกลับไปดูอ่ะ เท่าที่ฉันจำได้นะคะเวลานักวิชาการพูดอะไรอ่ะมักจะรอบคอบเป็นพิเศษไม่ใช่หรอคะนักธุรกิจก็ไม่กล้าพูดโมโซเกินจริงเหมือนกันไม่ใช่หรอถ้าเกิดคุณไม่บอกคนอื่นว่าทฤษฎีของฉันถูกต้องที่สุดและสินค้าของฉันมันเจ๋งที่สุดแบบนั้นก็คงถูกคนที่ไม่พอใจจับตามองและหาเรื่องอย่างหนักเลยไม่ใช่หรอคะ แปลกจังแฮะทำไมฉันรู้สึกว่าบทสนทนาที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนสักวันหนึ่งแล้วอันนั้นไง <laughs> มันเคยมาแล้วแต่ว่า นานจนลืมแต่ฉันรู้สึกว่ามันคุ้นๆแต่ก็นึกไม่ออกอะฮะนักเดินทางนายนึกออกปะ เออ ใช่ นกกระจอกไม่ได้น่ารักที่สุด แต่เป็นไพมอนต่างหากที่น่ารักที่สุด โอ้ย เดี๋ยวจะไม่จะจู่ไหนพูดอะไรออกมาเนี่ยเขินนะยะ ต่อให้นายไม่ได้ล้อเล่นอ่ะก็อย่าส่งเสียงดังแบบนั้นดิ ฉันรู้ตัวนะว่าฉันน่ารัก ให้มันได้อย่างนี้สิคะ มาจีบกันต่อหน้าฉันเนี่ยนะ เอาล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วค่ะว่าโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นหนึ่งเดียวทฤษฎีและวิชาการต่างๆนั้นเองก็ถูกลบล้างได้เสมอ สินค้าใดๆก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยสินค้าใหม่ได้ แต่ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงในใจของแต่ละคนน่ะ มันก็ต้องมีผู้คนและสิ่งที่ตัวเองชอบยอมรับที่สุดใช่ไหมคะ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง มันก็ยังมีคุณค่ามากที่สุดอยู่ดีในจิตใจเรานั่นแหละ ถ้าเกิดกลัวว่าคนอื่น เออไม่สิ ถ้าเกิดกลัวว่าเออสิ่งที่เราชอบอ่ะจะถูกคนอื่นปฏิเสธจนเสียความมั่นใจในตัวเองไป อืม มันก็คงไม่มีทางที่จะเป็นแบบที่ดีที่สุดในใจของตัวเองได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิ่งหาคนที่ยอมรับในตัวเองไม่เจอแล้วก็ ถ้าเกิดพวกคุณได้มาเล่นเกมลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บของฉันเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องตะโกนบอกคนอื่นดังๆว่าเจ้านกกระจอกน่ารักที่สุดเลย เหมือนกันกับฉันแน่เลยค่ะ เออ เดี๋ยวนะ คือเจ้าลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บหมายถึงของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างๆเธอเหรอฉันว่ามันดูคุ้นๆแปลกๆแฮะ <laughs> มันคุ้นแต่นึกไม่ออก อืม ถูกต้องแล้วค่ะ หลังจากที่คุณเล่นเกมนี้แล้วพวกคุณจะได้รับรู้ถึงความน่ารักของนกกระจอกเองค่ะ คือเจ๊เคยมาแล้วเจ๊จำเราไม่ได้ ฉันกำลังโปรโมทเกมนกกระดาษนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณได้คะแนนสูงจะรับรางวัลไปด้วยล่ะค่ะ เออฉันว่าเจ้านกกระจอกมันน่ารักจริงๆนั่นแหละนะแต่รางวัลมันไม่เยอะมันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอแค่ได้สนุกกับมันก็พอแล้วนี่แน่ นี่นายคิดว่าไงนะเดินทาง เออเพื่อไปวันเจมอะนะ เออฉันก็อยากลองเล่นดูอะ <laughs> ดูเหมือนว่าว่าเราจะเห็นตรงกันแล้วนะคะ งั้นก็เชิญพวกคุณสองคนสนุกกันให้เต็มที่เลยค่ะ มันมันเคยมีแน่ๆ นั่นไง เออ มัน โอเค เก็บสะสมให้ครบ สองพัน แต้มใช่ไหม เออ จำไม่ได้ เป็นไงคะ พวกคุณเล่นนกกระจอกจิ๊บๆแล้วใช่ไหม ฉันพูดผิดไม่ผิดใช่ไหมคะ เจ้านกกระจอกน่ารักที่สุดเลยใช่ไหมล่ะคะ เออ ใช่ครับ เจ้านกกระจอกมันน่ารักที่สุดตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ ไม่ไว้ทรงผมนกกระจอกเลยนะเจ๊เนี่ย เออ ขอฉันนี่ก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เราเคยเล่นนกเกมกระดานแบบนี้สักแห่งแต่นึกไม่ออกอะแพทไหนก็ไม่รู้อะลืมไปแล้ว ใช่ ฉันจำได้ว่าฉันเคยเล่นไอ้นกกระดานนี่มาก่อนด้วยนะคะ เคยสังเกตเห็นนกกระจอกในชีวิตจริงอยู่ระยะหนึ่งด้วย จากนั้นก็เลยพบว่ามันมีจุดเด่นเล็กๆน้อยๆที่ฉันมองข้ามอย่างง่ายดายอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด คุณบาซิมารุ่นที่ห้า เอ่อ ไม่แน่นะคะว่าถ้าเกิดเล่นเกมต่อไปอ่ะ ฉันกับนักเดินทางอาจจะรื้อฟื้นความทรงจำในการเดินทางก่อนหน้านี้ขึ้นมาก็ได้ล่ะค่ะ เอ๊ะ คุณเคยเล่นแล้วเหรอคะงั้นก็แสดงว่าคุณมีวาสนาต่อตระกูลของฉันเลยนะคะเนี่ย เอาไม่ใช่คนเดิมเหรอวะ อ๋อรุ่นที่ห้างั้นแสดงว่าก่อนนะไอ้ที่เราเล่นครั้งแรกนั่นเป็นบาซิมารุ่นหนึ่งและนี่รุ่นที่ห้า เจ้าลูกนกกระจอกจิ๊บจิ๊บมันเป็นเกมดั้งเดิมที่พวกเราสืบทอดกันมาจากคุณยายทวดเมื่อก่อนที่เป็นพิธีของตระกูลนะคะ ใช้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติมาตลอดเวลา นอกจากใช้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติแล้วดูเหมือนว่าคุณยายทวดจะชอบเล่นนกกระจอกกับคู่แข่งทางวิชาการ แล้วก็เพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้เท่านั้น แถมยังเคยบอกด้วยนะคะว่าตัวอย่างให้พวกเขาอ่ะเอ่อมอบตัวอย่างให้พวกเขาอีกด้วยนะคะ คุณยายทวดเคยบอกฉันว่าพอมีความน่ารักของนกกระจอกเติมเต็มหัวใจทุกคน อารมณ์หงุดหงิดมันก็จะลดน้อยลง เออแล้วการทะเลาะเบาะแว้งบนโลกนี้มันก็น้อยลงตามไปด้วยนะคะ เพื่อความปรารถนาในสันติภาพของคุณยายทวด แล้วก็เพื่อให้นกกระจอกแสนน่ารักนำรอยยิ้มมาให้กับทุกคนแล้วก็ฉันก็เลยต้องพัฒนาเกมนี้ต่อไปแล้วก็โปรโมทมันให้ดีไงคะ ว้าว ใช่แล้วครับ โอ้เย่ความรักคือสันติภาพ โอ้ยโอเคเลิกบ้าสักที ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าประโยคที่มันไม่เกินจริงเลยสักนิดเลยล่ะค่ะ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อพวกเราก็เจอผู้คนที่เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็มีความอดทนกันทั้งนั้นนะ พอพูดคุยกับพวกเขาได้เหตุผลเนี่ย ก็จะคุยกันอย่างเป็นเอ่อราบรื่นด้วยล่ะค่ะ เพราะงั้นการที่คุณบาซิมารุ่นที่ห้ากับคุณยายทวดของคุณพูดมา มันก็สมเหตุสมผลแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะคิดเหมือนเลยนะคะ พวกคุณสองคนอยากเข้าร่วมทีมทูตสันติภาพนกกระจอกด้วยกันไหมล่ะคะ ถ้าเกิดสะดวกแล้วก็เอาตัวเกมหรือว่าภาพโปรโมทไปด้วยสิคะ ระหว่างการเดินทางจากเนี้ยก็จะได้แนะนำให้คนอื่นรู้จักกับลูกนกกระจอกจิ๊บๆด้วยนะคะ ว้าว แบบนี้เราก็สามารถตะโกนประโยคนั้นให้กับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินกันหมดแล้วใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะ เจ้านกกระจอกน่ารักที่สุดเลย โอ้ <laughs> มีมีแบบแอนิเมชันประจำตัวด้วยแล้วทำไมคุณถึงเป็นรุ่นที่ห้าล่ะครับ เออ ใช่ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นทายาทชนชั้นสูงหรอคะ ที่ที่ที่แสนเก่งกาจอะไรแบบนั้นน่ะ ที่ซูเมรุมันมีตระกูลแบบนี้อยู่ด้วยหรอคะ <laughs> ไม่ใช่ชนชั้นสูงไม่ใช่ตระกูลสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ชื่อของฉันน่ะมันเป็นแค่ฉายาเองค่ะ ทุกอย่างมาเริ่มต้นมาจากคุณยายทวดของฉันน่ะ ท่านเป็นคนซื่อตรงก็เลยทำให้ศัตรูทางวิชาการน่ะไม่มีอะไรไม่ชอบหน้าท่าน จนท่านน่ะสู่ส่งไปสำรวจสิ่งมีชีวิตที่มันไม่อยู่จริงในเขตทะเลทราย แล้วท่านก็หายตัวไปเลยล่ะค่ะ เอ้า ดราม่าเฉย แต่ว่าหลังจากผ่านไปสิบกว่าปีอ่ะทุกคนคิดว่าท่านตายไปแล้ว จู่ๆท่านก็กลับมาพร้อมกับรายงานตรวจสอบ แล้วก็เอ่อเจ้า ลูกนกกระจอกจิ๊บๆนะคะ ไม่ใช่แค่ทำภารกิจในปีนั้นสำเร็จนะคะ แต่นิสัยของท่านก็ยังเปลี่ยนไปอย่างมากด้วย ราวกับว่าได้เข้าใจอะไรบางอย่างนะคะ เมื่อเจอกับเพื่อนร่วมอาชีพที่ไม่เห็นด้วยกับท่าน ท่านก็จะไม่ไปโมโหต่อไปแล้ว แต่ก็จะเชิญอีกฝ่ายมาเล่นลูกนกกระจอกด้วยกัน พร้อมกับพูดคุยกันแทนนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศพูดคุยที่กลมเกลียวแบบนั้น ปัญหาส่วนใหญ่มันก็ได้รับการแก้ไข แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เคยขัดแย้งกับคุณยายทวด ต่างก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของท่าน แล้วก็กลายเป็นผู้ชื่นชอบนกกระจอกไปด้วยนะคะ ว้าว เดี๋ยวนะ สรุปแล้วนกลูกนกกระจอกมันมีเป็นทูตสัมพันธไมตรีมีประโยชน์ขนาดนั้นเชียวเหรอคะนั่นน่ะ มันเหนือการคาดหมายจริงๆนะครับ ใช่ไหมคะมหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมล่ะพองั้นฉันก็เลยเชื่อคำพูดของคุณยายทวดค่ะ ที่ว่าเจ้านกแสนน่ารักอ่ะมันจะสามารถทำให้โลกสงบสุขได้ เพื่อเป็นการเคารพต่อคุณยายทวด เพื่อนเก่าเอ่อเพื่อนของท่านน่ะก็เลยตั้งฉายาให้กับสมาชิกของตระกูลของฉัน ซึ่งฉันก็เป็นหัวหน้ารุ่นที่ห้าของตระกูลที่ว่านั่นแหละค่ะ เพราะงั้นน่ะเออเลยเรียกฉันว่ารุ่นที่ห้ายังไงล่ะคะ ได้ยินมาว่าเพื่อนบางคนของคุณยายทวดมีอายุยืนยาวมากเลยนะคะ ตอนที่เขาเอาลูกนกกรงไปศึกษา เขายังบอกอีกนะคะว่าหวังจะได้เห็นความสำเร็จของมาซิมารุ่นที่สิบหรือแม้แต่รุ่นที่ยี่สิบด้วยล่ะค่ะ สุดท้ายก็เลยทำให้การนั่งเล่นลูกนกกระจอก กลายเป็นธรรมเนียมที่ต้องได้รับความนิยมไปทั่วตาแวดแล้วช่วยความขัดแย้งที่มีมานับผืนนับพันปีได้เป็นเรื่องได้ล่ะค่ะ ว้าว ยิ่งฟังยิ่งเวอร์แฮะ แต่ก็ดูเหมือนว่าอุดมคติของคุณบาซิมารุ่นที่ห้าคนนี้จะไม่ใช่แค่การพูดลอยๆแฮะ โอเคค่ะ งั้นพวกเราจะช่วยคุณก็ได้ เออ เล่นลูกนกกระจอกให้มากๆ ทะเลาะกันให้น้อยอะไรแบบนั้นสินะครับ ว้าวคำพูดกินใจมากเลยค่ะฉันขอปรบมือให้สุดแรงเกิดเลยล่ะ เอาล่ะคำพูดสั้นๆแต่ทรงพลังของคุณนั้นมันก็มีเหตุผลล้ำค่ามากแล้วล่ะค่ะฉันจะเขียนมันไว้บนด้านหลังของบรรจุภัณฑ์ลูกนกกระจอกให้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าพวกเรามาพยายามไปด้วยกันเถอะค่ะเพื่อให้มีผู้คนเดินหน้าไปอย่างมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนการทะเลาะวิวาทที่น่ารำคาญให้กลายเป็นการถกเถียงกันอย่างสันติ อืม อันสุดท้ายนี่ไม่มีอะไรใช่ไหม สุดท้ายนี้คราวหน้าจะมาคุยเรื่องความน่ารักคราวหน้าจะมาคุยเรื่องความน่ารักของเจ้านกกระจอกด้วยนะครับ อืมได้เลยค่ะเห็นแก่พวกเราเข้าขากันได้ดีอย่าลืมกลับมาหาฉันบ่อยๆนะคะแล้วก็เล่นเกมลูกนกกระจอกกันให้บ่อยๆไม่บ่อยเลยฮะวันนี้แหละกูต้องเล่นให้ครบ สองพัน <laughs> อ้าวไป อืม ยังไงนี่ ด่านใหม่ด่านใหม่ โหมดนี้บรรลุเป้าหมายเป็นครั้งแรกจะได้รับเหรียญนกกระจอกวิ่งเป้า ไม่อ่าน อ๋อ อ๋อไอ้ คุ้นๆน่ะแต่ลืมไปแล้วอ่ะ เออมันเล่นได้คนเดียวใช่ไหมยิงนกกระจอก มันมันคล้ายๆกับไอ้นั้นก็ไอ้ เออ ไอ้ <laughs> โอ้ กูอ๋อทันทีเลย ใช่มันมันคือเกมไอ้สนุกอ่ะ อืม โอ้ปวด ปวดหัวเลยนะฮะ เออ ดูอ่านเงื่อนไขว่ามันต้องทำอะไรนะ อ่า เป้าหมายยิงลูกนกให้กระจายออกจากพื้นที่ โอเค เกินห้าตัวก็เกินแล้วนี่ อ๋อให้สามรอบ นกมีให้เลือก อ่าโอเค อ๋อถ้าเกิดเรา ไอตัวที่เรายิงไปก็นับนี่หว่าเออเข้าใจละ โอ้ห้าพอดีเกือบไปละกู โอเค อ่า แรกๆมันง่ายหลังๆมาน่าจะหัวร้อน ลูกนกกระจอกหนึ่งหนึบหน้าตาน่ารักมากแต่ดูเหมือนว่าเป็นโอเคต้องดูเงื่อนไขก่อนว่ามันจะให้เรา นี่ให้อะไรวะให้ยิงในนี้ใช่ไหม หนึ่งหนึบคือมันจะติด ไปกับอันนี้ด้วย โอเค โอ้ ชิปหาย <laughs> โอ้งานหยาบละ มันให้กี่รอบอะสามรอบ แปว เอาไม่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 โอเคโอเคอย่ายิงแรง มันจริงๆมันต้องยิงชิ่งเอ่อ ชิ่งเอ้ยเราปรับอันนี้ได้นี่หว่าเออลืมไป ยิงชิ่ง ความแรงน่าจะสักกลางหนึ่ง โอ้ยกลางแรงไปว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคกลางแรงไป อ่าสวย ไม่ถ้าเกิดเราได้แล้วคือเราจบรอบไปเลยไม่ได้หรอวะ <laughs> คือมันได้แล้วไง โอเค ความแรงหนึ่งหนึ่งนี่เล็งแรงอยู่ โอเค อ๋ออีกลูกหนึ่งเราก็ยิงเข้าของเราก็ได้นี่หว่า นี่ โอเค โอเค เล่นไม่ยาก อืม โอเค ไม่นาน ยิงลูกนกกระจอกของคู่ต่อสู้หนึ่งตัวออกจากพื้นที่ โอเค อันนี้ไล่นก ไล่นกออกไป ยิงแรงๆไปเลย เอาชิบหาย ยิงแรงแล้วกลับเข้า สีแดงนี้เลยนะ ลืมละ โอเค ต้องเอาอีกอันหนึ่ง ใช่ไหม เพราะมันยังต่ำสาม เอาชิป ก่อย เล็งพลาด ไม่เอาเว้ย ระดับกูมันต้อง perfect score ดิ อันนี้มันน่าจะต้องยิง เออ อ๋อ ไอ้สีเขียวนี่มันเป็นลม โอเค สรุปแล้วแต่ละ map จะให้ยิงแค่สามตัว อ่ะ มีหนึ่งตัว นี่สีเหลืองเลยนะ สีเหลืองอะไรนะ ลืมไปแล้ว ไม่เป็นไรผ่านอยู่ อ๋อ สีเหลืองคือจะ จะ จะไม่ จะไม่ติดไปกับศัตรู อ่ะ สีแดงมันจะตึงหนืดติดไปกับศัตรูด้วย โอเค ใช่ไหม นี่ไง สีเหลืองคือธรรมดา สีแดงคือ อ่า นี่ไงติดหนึบ สีฟ้า สีฟ้า ดึงดูด อ๋อ ดูด สีฟ้าดูด สี อ่า ไม่ดี สี สี สีเขียว อ่ะ สีเขียวจะเป็นแบบปล่อยลม ปล่อยลมทีนึง โอเค อันนี้ต้องใช้ สีฟ้า ถึงทำแต้มสูง งั้นก็เอาสีแดงตึงหนืดไปแล้วกัน มันจะได้อยู่คู่กัน โอ้ สวยงาม แปดสิบสองไม่ได้ ต้องใส่ นี่ต้อง ดูด นิดนึงไม่เป็นไร เอาอันนี้เข้าไปตรงกลาง อันนี้ธรรมดา ต้องอยู่สีแดงอ่ะ โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้โอเคสิบสอง <laughs> พอดีเป๊ะ โอเค นะ เริ่มเข้าใจ อืม อืม อันนี้น่าจะต้อง ดูลองไหม บรู๊อ้าว ผลักแค่ตัวเองเดียวเองเหรอวะ อืม อันนี้ติดไปด้วยกัน ยิงไปแรงๆเลยเออ โอเคจริงๆผ่านแล้วเนี่ย ผ่านละโอเคเพื่อเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ใช่ไหมนี่ <laughs> ใช่ไหมนี่เออเข้าใจดีเขาไม่ต้องแบบ perfect score อืมโอเคเริ่มรู้เทคนิค มันสลับไปดิหว่า ไล่นกออกกับเอานกเข้า โอเคสีแดงติดหนึบใช่ไหม กระเด็นกระดอน ว้าว เอาสีฟ้าสีฟ้าดูสีฟ้าดู เพราะฉะนั้น โอ้ชิปหาย เอาใหม่เลย สีฟ้า ไม่ได้ไม่ได้ต้องสีแดงก่อน ยังแรงไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เอาสีแดงไปอีกลูกหนึ่ง โอ้สวย โอเคแล้วก็ยิงสีฟ้าเข้าไปตรงนี้ ห่วย ไม่เป็นไรอ๋อให้ตีรอบวางวันนี้ โอเคอันนี้แค่ยิงมันเข้าไปก็น่าจะได้ เออนั่นสิบห้าขอบคุณครับ มันคือสนุกเกอร์ อ้าวเงาสิบแปดเหรอ ป้าโถ เคเคเคได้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  ไม่ แย่ว่ะ โอ้โห ไม่ไม่ได้ละไม่ได้ มัน กะกะแรงยากเว้ย มันต้อง ครึ่งหลอดอ่ะ เออน่าจะโอเคน่าจะประมาณครึ่งหลอด โอเคสวย อ่าจากนั้นเอา สีฟ้า ชิปชิปชิป cancel ก่อนได้ไหมโอเคได้กด Q เพิ่งรู้นะเนี่ย เอ่อ ดูดบรูด โอเคยี่สิบ อันนี้เอ่ออย่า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 ไปยุ่งพี่เขาเราไปตรงนี้เราไปตรงนี้ พี่เขาสวยแล้วลูกอย่าไปยุ่งพี่เขา เออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวแม่งพี่เขากระจาย โอเคแต่สุดท้าย อีซี่เอายัง ยิงให้ออก อ่า อันนี้ผักใช่ไหม จะต้อง ผู้ ไม่ถึงเว้ย มันดูด อ๋อ โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่ได้ดูดตัวเดียวนี่หว่า แล้วก่อนหน้านี้ทำไมมึงดูดตัวเดียว อะดูด อ้าว เดี๋ยวดูดเดี๋ยวผัก เอ่อ บรู โอเคได้อยู่ แล้ว โอ้โห ต้องเอาออกห้าเลยเหรอ ยากนะเนี่ย ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ คือห้าตัวเพราะฉะนั้นอยู่ได้แค่ตัวเดียว ใช่ เหลือ เหลืออยู่ในขอบได้ตัวเดียว มันน่าจะต้องดู มันไม่ได้ดูมันผลัก โอเค ก็ ผลักไป ปุ่ม เออ สวย อ่ะ ที่เหลือ แผนเดิม แผนเดิม นี่เนี่ย <laughs> แผนเดิม อย่าไปเสี่ยงลูก อย่าไปเสี่ยง อาชิบหาย โอ้ เกือบ โอเค เกือบเข้าเส้นแล้วมึง ด่านสุดท้าย สิ เอ่อ ได้คะแนนยี่สิบสี่ โอ้พระเจ้า อ่า สีฟ้าดูดใช่ไหม เอาสีแดงไล่ไปก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยดูทีหลัง ตึงหนืด โอเค โอ้สวย อันนี้สวยละ เอาอันนี้ โอเค สวย อันหนึ่ง ล่อ ล่อ ล่อไปตรงนี้ได้ไหมไม่รู้ เข้ามาอยู่ด้วยกัน โอเค ยี่สิบห้า ผ่าน สบายกูละ ที่เหลือ ขำๆไปเลย อะไรก็ได้ จังหวะนี้ <laughs> พอดีเป๊ะ ไงล่ะ ต่อไปอะไร ดันใหม่ หมดแล้ว ครบยัง สองพัน มันต้องให้ดันใหม่ด้วยไหมวะ ไพมอนเจมเท่าไหร่อ่ะ แป๊บหนึ่ง โอ้ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกสี่ยี่สิบสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ๋อจริงๆเอาแค่นี้ก็พอหกหกสาม ยี่สิบสี่ก็สี่ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ อะไรเป็นอะไรกับสี่ร้อยยี่สิบก็ไม่รู้เกม แล้วเดี๋ยวนะ แล้วแล้วที่มึงบอกว่าด่านใหม่นี่แหละวะมันมีข้างล่างด้วยไม่ใช่หรอ เออ อ้าว คือเล่นไหนก็ได้เหรอ คู่หูสุขสันต์อ๋อไม่ใช่เล่นกันเป็นตี้เหรอ เออ อ๋อมันมีด่านเก่าและด่านใหม่เหรอหรือไม่รู้ แต่คือไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ไหม เพราะมันให้แค่อันเดียว ให้แค่เก็บแต้มถึง สองพัน เอออ่ะลองซะหน่อยก็ลองซะหน่อยก็ได้ เออขอลองขอลองอ่ะอ๋ออ๋อนี่มันเป็นแบบจับคู่เหรอ เออไม่ปัญหาคือจะมีใครไปเล่นคู่กับกูไหมอะ สุ่มเลือกหนึ่งด่านจะ อ๋อ ช่วงบ่ายแสงอบอุ่น เดี๋ยวนกกระจอกวิบวับ อ๋อมันครบหมดแล้วไม่รู้อ่ะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรเลยครับเล่นอันไหนก็ได้ขอให้เด่นเก็บได้เอ่อถึงเท่าไหร่วะ เออโอเคก็ล้างตู้กับ สองพัน นั่นแหละอืมโอเคงั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะไปทำกิจกรรมอีกกิจกรรมต่อละ <laughs> สองกิจกรรมในวันเดียวอืมก็ก็คงไม่ลืมเล่นกันนะเนาะนี่เกมเกือบลืมเลยนะครับเลยแวะประมาณสองชั่วโมงอีเวนต์ก็หมดละอืมก็คงเห็นคลิปนี้ตอนอีเวนต์หมดแล้วนะไปงั้นก็ไปกิจกรรมหนึ่งดีกว่า